สวัสดีครับ FIFA Club World Cup นะครับ วันนี้ขอนำเสนอ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ใครจะเข้าไปสู่ นัดชิงชนะเลิศนะครับ ได้แก่ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ราชันชุดขาว แล้วก็หนึ่งเดียวในอังกฤษที่ยังคงเหลืออยู่นั่นก็คือเชลซีนะครับ นำทีมโดยโคลพาลเมอร์นะครับ และเป็นที่น่าตกใจหรือว่าน่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ หนึ่งทีมจากบราซิลนะครับ โอ้โหฟลูมิเนนเซ่ นำทีมโดยเทียโกซินวานะครับวัย 40 กว่าปีแล้วไม่น่าเชื่อว่าเป็นหนึ่งทีมบราซิลที่สามารถทะลุทะลวงเข้ามาอย่างรอบ 4 ทีมสุดท้ายได้ ประวัติผลงานแต่ละทีมนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เช่นปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถือได้ว่า ดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มีเดกรู มีเดมเบเร่นะครับ โอ้โห มีคาวาเชกา ฟาเบียนลุย วิทินโย มีนักเตะรูเบนเนเวส แล้วก็ฮาคิมี่ โดลาลูม่านะครับ มากุยฮอส ถือว่านักเตะแต่ละคนนั้นกำลังอยู่ในช่วง top form นะครับผม แต่ก็ เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าซึ่งในนัดเปิดสนามนั้นเขา มีผลพ่ายแพ้ไป0-1นะครับ ส่วนเรอัลมาดริด โอ้โห ฟอร์มกำลังร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเรอัลมาดริดนั้นก็มีข่าวดีตั้งแต่เริ่ม ต้นเลยนะครับ เนื่องจากได้โค้ชคนใหม่แล้วก็คือซาบี้อลองโซนั่นเองนะครับผมซาบี้อลองโซก็นำทีมขุมกำลังพลมาเต็ม steam เต็มเปี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิเรนแอมบัปเป้จูสเบอร์ลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโก วาเดเดฟันกาเซีย แล้วก็ประตูนะครับกุกุตัวพวกนี้ก็ถือว่ามาเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหลังที่เพิ่งเซ็นเข้ามาใหม่นะครับฮอยรุน จาก ลีกอังกฤษนะครับผมแล้วก็ นักเตะใหม่อย่างเทรนต์ อาโนนะครับที่เพิ่งสอยมาจากลิเวอร์พูลนะครับก็จัดไป2แอสซิสต์แล้วนะครับ ซึ่งเรอัลมาดริดก็ฟอร์มร้อนแรงนะครับ เพิ่งตบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาไปด้วยประตู 3-2 นะครับผม แล้วก็กองหน้าที่ฮอตที่สุดในเรอัลมาดริดในตอนนี้ก็คือ เขามีนามว่ากาเซียนะครับ ซึ่งเป็นดาวซัลโวอยู่ในขณะนี้ไปที่ 4 ประตูนะครับผม ส่วนระหว่างคู่เปแอสเชกับเรอัลมาดริดนี่ก็จะเป็นการเผชิญหน้ากันนะครับ ระหว่างศิษย์เก่าเอ็มบัปเป้ <laughs> จะได้เจอนักเตะเก่าแล้วครับ ส่วนมาอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเชลซีกับฟูมิเนเซ่ ก็จะเตะกันในเวลาตี 2นะครับผม เชลซีนี่ก็ฟอร์มร้อนแรงนะ ได้ข่าวว่า ขนนักเตะไปประมาณ 3 รถบัสเลยนะ 30 กว่าคนนะ น่าจะเตะส่งได้ 3 ชุดเนี่ยเชลซี A เชลซี B เชลซี C อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็นำทีมโดยโคพลัมเมอร์นะครับ ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ดีแรปนะครับ ที่เพิ่งย้ายมาจากแมนซิตี้ฟอร์มก็กำลังร้อนแรงเหมือนกัน นักเตะคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ โอ้โห ก็มากันถือว่ามากันครบนะครับ แล้วก็ เขาเพิ่งจะได้นักเตะใหม่ไปนะครับ ก็คือจาเปโดนั่นเองนะครับ ส่วนกองกลางก็มาเพียบพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาเซตกาเซโด นะครับผม กองหลังก็จะมีเจคปั้นนะครับ แล้วก็ทีมที่ นักเตะที่เล่นอยู่แล้วในพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งมีฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนฟลูมิเนนเซ่นี่ก็นำทีมโดยเตียโกซิลวานะครับ ส่วนมาก นักเตะที่อยู่ทีมสโมสรนี้จะเป็นนักเตะบ้านเกิดจากบราซิลทั้งนั้นเลยนะครับผม ซึ่งจะทำให้สไตล์บราซิลแล้วก็การเล่น ความเข้าใจ การสื่อสาร มีส่วนสำคัญนะครับผม ในการเขาเรียกว่าผสมผสานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ FIFA Club World Cup ใน 2025 เนี่ย มันก็มีหลากหลายทีมนะกว่าที่จะได้ 4 ทีมสุดท้ายเข้ามาเนี่ยก็เราไปดูจากเชลซีนะครับ เชลซีก็ผ่านเบนฟิก้าเข้ามานะครับ แล้วก็ไปตบ ทีมจากบราซิล แล้วก็ได้เข้ารอบเข้ามาครับ ส่วนฟูมิเนเซ่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ตบใครมารู้ไหมตบอินเตอร์มิลานเข้ามานะครับ และส่วนทีมจากซาอุดิอาระเบียก็ตบทีมจากแมนซิตี้ทีมจากอังกฤษนะครับผมก็ แล้วฟลูมิเนเซ่ก็มาตบทีมจากซาอุดิอาระเบีย ก็ทำให้เขาโคจรเข้ามาเจอกับเชลซี เดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวากันนะครับ ปารีสมีความเป็นมาอย่างไร ปารีสนี่ก็ไล่อัด อินเตอร์ไมอามี่ไปนะครับ ซึ่งให้เข้ารอบมา แล้วส่วนบาเยิร์นมิวนิก ก็อัดทีมจากบราซิลไปเหมือนกันนะครับ ผมเข้ารอบมาเจอ ปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งผลก็ออกมานะครับ เป็น ฝั่งปารีสที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ ฝั่งเรอัลมาดริดก็เจอทีมใหญ่เลยนะครับปะทะกับยูเวนตุสแล้วก็สามารถชนะยูเวนตุสเข้ามาได้ ส่วนบรูเซียดอร์ทมุนด์นั้นก็เจอทีมเก่าทีมจากสโมสรที่มีผู้เล่นอย่างเซกิโอ รามอสนะครับ สามารถชนะเข้ามาได้ แล้วก็มาดริดก็ไปเจอโบรุเซียดอร์ทมุนด์ก็สามารถตบโบรุเซียดอร์ทมุนด์ไป3-2นะครับ ซึ่งทำให้เรอัลมาดริดนั้น โคจรมาพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับไทม์ไลน์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ 4 ทีมสุดท้าย เก็บประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากนะครับ ก็เตียโก้ซินวากับซึ่งเคยอยู่ ซึ่งค้าแข้งเป็นนักเตะเชลซีอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะได้เจอกับทีมเก่านะครับ เมื่อตอนที่อยู่กับเชลซีก็มีฟอร์มร้อนแรง เป็นปราการหลังที่มีความเก่ามากๆ แล้วก็สามารถเป็นกัปตันนะครับ สามารถ มีทัศนคติควบคุมผู้เล่นลูกทีมได้เป็นอย่างดีนะครับ ฟอร์มก็ร้อนแรง ส่วนครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของโทมัสมูลเลอร์นะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น รายการสุดท้ายที่โทมัสมูลเลอร์จะเล่นครั้งสุดท้ายกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ซึ่งเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะอำลาสนามหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ก็โทมัสมูลเลอร์ก็มีส่วนสำคัญ ในการพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ได้เข้ารอบมา นี่ครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงในนี้ครับก็คือคีแลน เอ็มบัปเป้นายจะได้เจอทีมเก่าแล้วนะคีแลน เมื่อก่อนนี้เอ็มบัปเป้ก็เคยค้าแข้งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ซึ่งในขณะนั้นก็จะมีอุสมานเดมเบเล่ โดนารุมม่า ฮาคิมี่ มากุยฮอสอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็เป็นระบบ 4-3-3 นะครับ เอ็มบัปเป้ก็เป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น3ประสานที่ดีในตอนนั้นนะครับ ตอนนี้นายจะได้เจอทีมเก่าแล้ว หวังว่าฮาคิมี่จะไม่เตะขานาย หวังว่ามากุยฮอสจะไม่เบียดกระแทกนายนะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในวงการฟุตบอล เดี๋ยวเรามาดูประเด็นสุดท้ายกันหน่อยนะครับ ในคัพเวิลด์คัพเนี่ยผู้เล่นที่จะโคจรมาพบกันเนี่ยก็ โอ้โห ตื่นเต้นมากนะครับ มีผู้เล่นที่สามารถคว้าแชมป์โลก กันหลากหลายคนเลยนะครับ ที่มาเล่นในรายการนี้นะครับ ผมก็อย่างเช่นริโอเออร์นันเดสนะครับ คว้าแชมป์กับ ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็อยู่ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เบอร์ 10 ก็เป็นอุสมานเดมเบเล่นะครับ คว้าแชมป์โลก กับทีมชาติฝรั่งเศสเช่นกันนะครับผม แล้วก็อยู่ทีมปารีสแซงต์แชร์แมง ส่วนกองกลางนี่ก็เป็น เอนโซ เฟอร์นันเดส ก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้กับ ประเทศอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งในขณะนั้นก็เมสซี่ก็ฉลองแชมป์ไปด้วยกัน ส่วนคนที่4นี่ครับเบอร์ 9 คิเรียน เอ็มบัปเป้สามารถคว้าแชมป์โลกกับฝรั่งเศสได้ในขณะนั้นนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายสกิมบัปเป้ปราการหลังของปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งในขณะนั้นเขาก็สามารถคว้าแชมป์กับทีมชาติฝรั่งเศสได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นมาติดตามกันนะครับ ว่าใครจะเป็นทีมที่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แล้วใครจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ